เพื่อนๆส่งมาขายนะครับ ยังไม่ได้แกะนะครับนะครับกำลังจะแกะแล้วนะครับ ก็คือกฎของ TikTok ก็คือจะไม่ให้เห็นรายชื่อนะครับ โอเค เพื่อนๆสามารถส่งมาขายได้ด้วยนะครับ แต่ว่าให้ให้ประเมินราคากันให้เสร็จก่อนนะครับ ประเมินราคากันให้เสร็จก่อนแล้วก็ส่งมาขายได้ครับ นี่ก็คือเพื่อนๆส่งมาขายนะครับ เพื่อนๆจากสุพรรณบุรีนะครับ โอเค มาแกะกันดูครับสามนาทีครับ เดี๋ยวตีจะแกะให้ดูนะครับ เพื่อนๆส่งอะไรมาขายบ้างนะครับโทษนะครับ กล้องหลุดแล้วนะครับโอเค เยอะอยู่นะครับ เรามาซูมกันนะครับ ปึ๊บ นี่นะครับปึ๊บ นะครับ โอ้ มีนี้ด้วยนะครับ โอ้ย ขนลุกครับเพื่อนๆ <laughs> นี่นะครับเพื่อนๆ ถุงกระสอบนะครับ เป็นเนื้อผ้านะครับ ผืนเหรียญเป็นกระสอบเลยนะครับ เนื้อผ้าเลยนะครับ เดี๋ยวจะพยายามแกะด้วยนะครับ โอ้ไม่เคยเห็นถุงแบบนี้มานานแสนนานมากแล้วนะครับ เพื่อนๆที่สนใจจะซื้อถุงก็ให้ราคามานะครับ ตีคิดไม่ถูกนะครับ ติดต่อตีผ่านเซฟ แอดเซฟคอยได้นะครับ มาดูกันเพื่อนๆส่งอะไรมาขายโทษนะครับ กล้องไม่นิ่ง นี่นะครับ เบาๆครับเบาๆ โอ้โห นี่คือเหรียญสองบาทนะครับ เพื่อนๆ นี่คือเหรียญสองบาทนะครับ ลายต่างๆนะครับ เยอะเลยฮะ นี่คือเหรียญสองบาทนะครับ เหรียญสองบาทนะครับ ตีรับมาประมาณอ่าสี่ถึงห้าบาทนะครับ เปิดราคาขายนะครับ เพื่อนๆติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับ ตีขายเหรียญละสิบบาทเท่านั้นเองนะครับ ขายเหรียญละสิบบาทนะครับ เดี๋ยวจะเลือกลายไว้ให้เพื่อนๆนะครับ ต่อไปเลยนะครับ กระสอบนี้ให้ราคามานะครับ ใครอยากได้กระสอบผ้าป่านนะครับ พิมพ์ลายกรมธนรักษ์นะครับ ตีไม่เปิดนะครับ นี่ก็เพื่อนๆให้ราคามาเองแล้วกันนะครับ ต่อไปนะครับ เอาให้จบภายในสามนาทีครับ ในถุงนี้ โอ้ มีถุงนี้ด้วยละครับ ถุงนี้จะเป็นถุงค่อนข้างจะเป็นรุ่นใหม่แล้วนะครับ ถุงนี้จะเป็นรุ่นใหม่แล้วนะครับ เพื่อนๆส่งอะไรมาขายกันครับเนี่ย โอ้ เหรียญสิบบาทสองสีครับเพื่อนๆ เหรียญสิบบาทสองสีหลายลายเลยนะครับ เหรียญเหล่านี้นะครับติเปิดราคานะครับ รับมานะครับสิบห้าบาทนะครับ ตีขายที่สามสิบบาทครับ เหรียญลายสีสวยๆแปลกๆนะครับ ลายแปลกแน่นอนครับ ขายเหรียญละสามสิบนะครับ ซื้อมาสิบห้าครับ ต่อไปครับถุงนี้สิครับเด็ด นี่นะครับ มีนี่เหรียญยี่สิบนะครับ เหรียญสิบบาทนะครับ แล้วก็เหรียญกี่บาทนะครับเนี่ย เหรียญสิบบาทลายแปลกๆนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากๆครับ รับรองครับตีเปิดราคาถูกแน่นอน เหมือนเหรียญพวกนี้นะครับสิบบาทตีซื้อมายี่สิบนะครับ ซื้อมายี่สิบตีขายสี่สิบบาท